ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าหลักทรัพย์หรือว่าหุ้นของบริษัทชั้นนำของโลกสักแห่งหนึ่งนะครับ ร่วงลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ สอง วัน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าหุ้นของบริษัทนั้นเป็นของบริษัทระดับโลกจากประเทศเยอรมัน ซึ่งถือได้ว่ามีธรรมาภิบาลสูงมีความโปร่งใสค่อนข้างสูงนะครับเราคงต้องถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยิ่งกรณีที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับเป็นกรณีที่มีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเขียวหรือว่า Greenwashing พูดง่ายๆกล่าวอ้างว่าบริษัทตนเองนั้นมีความรักโลกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ท้ายที่สุดมิได้ทำแบบนั้นจริงๆนะครับ กรณีแบบนี้จึงเป็นกรณีที่น่าศึกษาด้วยประการทั้งปวงเลย WEALTH History ในวันนี้จะพูดถึงกรณีการสำแดงข้อมูลการปล่อยไอเสียอย่างเป็นเท็จ ของบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่เยอรมันที่มีชื่อว่า Volkswagen ที่เรื่องแดงขึ้นมาเมื่อ แปด ปีที่แล้วคือปี สองพันสิบห้า นะครับ และส่งผลกระทบต่อรถนับล้านคันที่บริษัทได้มีการส่งมอบให้กับลูกค้า ตั้งแต่ช่วงที่มีการเริ่มต้นกระบวนการสำแดงเท็จในปี สองพันแปด หรือว่า เจ็ด ปีก่อนหน้าที่เรื่องนี้จะถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณชนครับ WEALTH History ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่ง และเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับ ผมวิทย์ สิทธิเวคิน และนี่คือ WEALTH History เราย้อนหลังกลับไปครับ ดังที่เราทราบกันดีนะครับว่าสหัสวรรษใหม่เป็นต้นมาเลยเนี่ยโลกของเรามีความตื่นตัวนะครับกับการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อหวังที่จะลดผลกระทบนะครับจากภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง อุตสาหกรรมยานยนต์ครับถือว่าเป็นหนึ่งเป้าหมายครับของการที่ทั่วโลกนั้นโฟกัส เพราะเป็นอุตสาหกรรมที่อาจจะสร้างมลพิษเนี่ยให้กับโลกจำนวนไม่น้อยทีเดียว ดังนั้นอุตสาหกรรมยานยนต์ในยุโรปก่อนเลย มีความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้มาตั้งแต่ทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ด้วยการนำเอามาตรฐานไอเสียที่เรียกกันว่ามาตรฐานยูโรมาใช้ ตั้งแต่ยูโรหนึ่ง ยูโรสอง เรื่อยมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งยูโรสี่ที่เริ่มต้นใช้ในช่วงทศวรรษที่ สองพัน สหรัฐอเมริกาเองนะครับถึงแม้จะเป็นประเทศที่ไม่ยอมลงนามในพิธีสารเกียวโต ในการเป็นองค์กรภาคีที่จะร่วมกับนานาชาติในการลดก๊าซเรือนกระจก แต่ว่าครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ยู เอส อี พี เอ หรือว่าองค์กรในการปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐ หรือว่า United States Environmental Protection Agency มีการยกระดับมาตรการในการลด NOx หรือว่า Nitrogen Oxide อันเป็นมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์สันดาปภายในของรถยนต์ลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ จุดหนึ่งกรัมต่อล้านส่วน สู่จุดศูนย์เจ็ดกรัมต่อล้านส่วน สิ่งนี้ครับส่งผลให้มาตรฐานในการทดสอบปริมาณไอเสียนะครับจากเครื่องสันดาปภายในเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แน่นอน บริษัทรถยนต์ต่างๆที่จะขายรถในสหรัฐต้องมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นและดีขึ้นแปลว่าแพงขึ้นด้วย ซึ่งสิ่งนี้ครับจะมีผลนะครับต่อรถยนต์ที่จะออกขายในอีก สิบ ปีต่อมา คือพูดง่าย effective ในปี สองพันแปด ครับ Volkswagen ในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกครับ มีแบรนด์ในมือจำนวนนับ สิบ แบรนด์นะครับ และเกือบทุกแบรนด์ก็มีจำหน่ายและเป็นรถที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา แน่นอนก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้ด้วย ในปี สองพันแปด ครับ Volkswagen ประกาศนวัตกรรมว่าด้วยรถยนต์พลังงานดีเซลสะอาดครับ และมีการขายรถยนต์ Volkswagen ที ดี ไอ ด้วยมาตรฐานไอเสียใหม่เทียบเท่ากันกับยูโร ห้า ในยุโรป และตรงกับมาตรฐานไอเสียใหม่ที่ อี พี เอ หรือสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐอเมริกาได้มีการเอามาบังคับใช้ด้วย สำหรับการวัดไอเสียครับเพื่อที่จะขอใบรับรองว่ารถยนต์นี้ปล่อยไอเสียและมีปริมาณของ NOx ไนโตรเจนออกไซด์น้อยกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ปกติแล้วใช้วิธีนี้ครับ ใช้ผลที่อ่านได้ผ่านซอฟต์แวร์ในการควบคุมรถ พูดง่ายๆรถยนต์ในศตวรรษใหม่นี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์ที่มีการควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ ดังนั้นการอ่านปริมาณต่างๆ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีการวัดด้วยกายภาพที่ปลายท่อไอเสีย แต่สามารถวัดได้จากซอฟต์แวร์ เพราะรถยนต์ในยุคปัจจุบันเขาเรียกเป็น mechatronic ครับ เป็น mechanic ที่ถูกควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับ มีความหมายว่าตัวบริษัทผู้ทำการทดสอบ ถ้าหากว่าจะตั้งใจสามารถบิดเบือนข้อมูลในซอฟต์แวร์ก็ได้ได้เช่นเดียวกัน เพื่อทำให้ตัวเลขนั้นต่ำเท่ากันกับที่ตัวเองต้องการ เพราะกระบวนการในการยื่นขอใบอนุญาตนั้นเป็นกระบวนการที่เรียกกันว่า self declaring evidence เป็นหลักฐานที่ผู้ผลิตรถยนต์สำแดงด้วยตัวเอง ผ่านการวัดดูผลจากซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ที่ Volkswagen ใช้ครับ เป็นของบริษัทเยอรมันที่มีชื่อว่า Bosch Bosch เองได้มีการระบุเอาไว้ เพราะมีความเกรงกลัวเหมือนกันครับว่า เกิดค่ายใดเอาไปตกแต่งซอฟต์แวร์แล้วแล้วก็จะส่งผลกระทบ จึงได้มีการระบุกับทาง Volkswagen ตั้งแต่ต้นแล้วว่า ห้ามนำไปใช้อย่างผิดกฎหมาย แต่ในที่สุดครับ หก ปีให้หลังคือปี สองพันสิบสี่ องค์กรปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐหรือว่า ยู เอส อี พี เอ พบว่าพอเอารถ ที ดี ไอ ของ Volkswagen มาสุ่มตรวจบนท้องถนนจริง คือวัดปริมาณไอเสียน่ะจากปลายท่อไอเสียนะครับ กับพฤติการการขับขี่ปกติบนท้องถนน กลับพบปริมาณไนโตรเจนออกไซด์สูงกว่าปริมาณที่ระบุเอาไว้จากการอ่านผลของซอฟต์แวร์เนี่ย สี่สิบ เท่าตัว จึงได้ติดต่อกับ Volkswagen ครับ เพื่อขอคำอธิบายและปรับปรุงมาตรฐานไอเสียที่เกี่ยวข้องกับ NOx ไนโตรเจนออกไซด์ Volkswagen ตัดสินใจครับ ด้วยการ recall หรือว่าเรียกรถยนต์ที่เข้าข่ายไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียกลับคืนเพื่อปรับแต่งให้เป็นไปตามมาตรฐาน แต่ครับมาตรการนี้ไม่เพียงพอที่จะตอบโจทย์สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐ ต้นเดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า Volkswagen ยอมรับกับทางสำนักงานนะครับว่าบริษัทมีการปรับซอฟต์แวร์สำแดงเท็จจริง เพื่อวัตถุประสงค์ให้ผ่านการทดสอบ สิบแปด กันยายนปี สองพันสิบห้า ครับ สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐประกาศให้ Volkswagen เรียกรถดีเซลของ Volkswagen ที่เข้าข่ายสำแดงเท็จทั้งหมดกลับคืน ยี่สิบ กันยายนคือ สอง วันให้หลัง Volkswagen ยอมรับความผิดและออกแถลงการขอโทษต่อสาธารณชน ไม่ต้องถามนะครับว่าหุ้นในวันต่อมาของ Volkswagen ในตลาดแฟรงก์เฟิร์ตจะเป็นยังไง ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันสิบห้า หุ้น Volkswagen ในแฟรงก์เฟิร์ตร่วงลงจาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูโร ลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ยูโร รุ่งขึ้น ยี่สิบสอง กันยายน บริษัทแถลงแผนการในการใช้เงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการ recall รถที่ได้รับผลกระทบเข้ามาแก้ไขปัญหา เพื่อให้มีมาตรฐานไอเสียหรือปริมาณ NOx ตามที่กำหนด ข่าวนี้กับการใช้เงิน เจ็ดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้หุ้นร่วงลงไปอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ยูโร จากเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูโร พูดง่าย สอง วัน หุ้น Volkswagen ตกลงไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ซี อี โอ ของ Volkswagen Group Martin Winterkorn ซึ่งเป็นผู้นำองค์กรมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด พูดง่ายๆ ตั้งแต่ช่วงที่เกิดปัญหาเลยในการปรับแต่งซอฟต์แวร์ ลาออกจากตำแหน่ง แปด ตุลาคมครับ ซี อี โอ ของ Volkswagen ในสหรัฐอเมริกา มิเชล ฮอร์น ให้การกับคณะกรรมาธิการของสภาคองเกรส ยอมรับความผิดว่าพวกเขาตั้งใจกระทำความผิด และปรับจูนซอฟต์แวร์ในการวัดไอเสียจริง เขาใช้คำว่า we screwed up ourselves พวกเราทำผิดพลาดด้วยตัวเราเอง ก่อนที่ตัวเขาจะลาออกจากบริษัท ก็ไม่รู้ว่าลาออกหรือถูกไล่ออกนะครับ จากบริษัทในเดือนมีนาคมของปีถัดมาคือปี สองพันสิบหก Volkswagen ประสบกับปัญหานะครับ ค่าปรับในสหรัฐสูงถึง สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ แปดร้อย ล้านยูโรในยุโรป ในสำหรับกรณีนี้ มาร์ติน วินเทอร์คอน อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Volkswagen Group ถูกแจ้งข้อหาส่วนบุคคลในสหรัฐ และยังมีสถานภาพเป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่จวบจนปัจจุบัน ในเวลานั้นครับ Volkswagen นะครับ แต่งตั้งผู้นำองค์กรคนใหม่คือ Herbert Diess ซึ่งเป็นลูกหม้อของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งแต่ยาวนานมาเป็น ซี อี โอ เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ Volkswagen ต้องใช้เวลาจากนั้นอีกยาวนานในการแก้ไขปัญหารถที่ออกสู่ตลาดไปแล้วครับ เพราะการปรับแต่งไม่ใช่แค่การปรับแต่งซอฟต์แวร์ครับ จำเป็นต้องมีการแก้ไขชิ้นส่วนกลไกหรือว่าฮาร์ดแวร์พร้อมกันไปด้วย ตลอดเวลา แปด ปีนั้นถามว่า Volkswagen ขายรถดีเซลออกไปกี่ล้านคันนะครับ รถที่เข้าข่ายต้องตรวจสอบความผิดปกติมี แปดแสน คัน ในที่สุดครับ ยืนยันได้ว่ารถที่มีความผิดจริงๆ คือมีปริมาณนะครับ NOx เกินจำนวนจริงเนี่ย สามหมื่นหกพัน คัน กล่าวคือพูดง่ายๆ มีปัญหากับรถที่ผลิตล็อตแรกๆ ในขณะที่รถที่ผลิตล็อตหลังมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น ได้รับผลกระทบน้อยกว่าลงไปเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้ครับ การที่มีการสำแดงว่าจำนวนรถเพียงแค่ สามหมื่นหกพัน คันที่ได้รับผลกระทบนั้นเนี่ย มันพอที่จะทำให้หุ้นนั้นพลิกปรับตัวกลับมาได้ครับ ในปี สองพันสิบหก ปรับตัวขึ้นมาได้โดยประมาณ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่า ย่ำแย่ลงไปมากถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันนะครับกับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูโรในช่วงที่เกิดก่อนเกิดเหตุ แม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านไปแล้วนะครับหลายปี แต่ครั้งใดก็ตามที่มีกรณีคำว่าการฟอกเขียวหรือว่า Greenwashing หรือการกล่าวอ้างว่าบริษัทใดบริษัทหนึ่งมีมาตรการในการลดก๊าซเรือนกระจก ดึงดูดให้นักลงทุนสาย อี เอส จี เดินหน้าเข้าไปลงทุน กรณีของ Volkswagen กับ Diesel Scandal กรณีอื้อฉาวการสำแดงปริมาณมลภาวะต่ำจาก ที ดี ไอ จะถูกหยิบยกมาเป็นกรณีแรกๆในการพูดถึงเสมอ สำหรับกรณีนี้ครับ ภาคส่วนต่างๆสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าการฟอกเขียวเนี่ยผ่านกระบวนการพิสูจน์เช่น scientific testing พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม เพราะเป็นเรื่องที่สามารถชี้วัดได้ด้วยตัวเลขผ่านอุปกรณ์ต่างๆ แต่ความท้าทายในโลกใบนี้ครับ บางครั้งความพยายามที่กล่าวอ้างว่าจะมีเอาไว้เพื่อเสริมสร้างความยั่งยืน ไม่สามารถชี้วัดเชิงปริมาณได้ ไม่สามารถชี้วัดได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม สิ่งเหล่านี้เองครับ ก็เลยกลายเป็นความท้าทายของโลกใบนี้ ที่นักลงทุนสาย อี เอส จี จะต้องมีดวงตาสกรีนได้ว่าอันไหน คือเขียวอย่างแท้จริง อี เอส จี แท้จริง หรืออันไหนเป็นการฟอกเขียวครับ
พี่วิทย์คะ และรถที่โดนเรียกคืนสามหมื่นกว่าคันนะคะ บริษัทเขาเอากลับไปทำอะไรบ้างอะคะ
โดยปกติก็มี สอง ส่วนนะครับในการแก้ไขก็คือต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์ครับ เช่น Catalytic Converter รุ่นที่ดีกว่า ระบบการเผาไหม้ที่มีความหมดจดมากกว่า รวมถึงการแก้ไขซอฟต์แวร์ หลายท่านจะตั้งคำถามแบบนี้นะครับ ว่าจาก สิบเอ็ด ล้านคันที่ขายไปทำไมมันเหลือแค่ สามหมื่นหกพัน คำตอบครับในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยจริงๆแล้วมีการปรับแต่งนะครับรายละเอียดต่างๆเสมอ รถในล็อตแรกก็จะมีเทคโนโลยีที่น้อยกว่าเสมอ ล็อตหลังๆอาจจะมี Catalytic Converter หรือว่าตัวกรองอากาศ หรือว่าระบบสันดาปที่ค่อยๆดีขึ้น ทำให้รถที่เข้าข่ายนะครับว่าสำแดงเท็จเนี่ยท้ายที่สุดมีการปรับจูนทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อย่างรุนแรงเนี่ย สามหมื่นหกพัน คัน จากจำนวนที่ส่งมอบไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคันครับ